สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบนะครับว่า ระหว่างไม้ MDF กับไม้ hmr นะครับว่ามีคุณสมบัติ ในการโดนน้ำหรือว่าทนต่อน้ำยังไงนะครับ ตัวแรกนะครับเราจะใช้เป็นไม้ MDF นะครับ ซึ่ง คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือจะไม่ทนต่อน้ำนะครับ คือโดนน้ำไม่ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราใส่ไปในแก้วน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เราจะเห็นว่ามันดูดน้ำนะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็คือ ค่อนข้างที่โดนน้ำแล้วจะแบบดูดน้ำเข้าไปในตัวมันนะครับ โอเคครับ เพียงแค่เวลาไม่ถึง1นาทีนะครับ เราหยิบไม้ขึ้นมาดู เราจะเห็นว่า มันดูดน้ำเข้าไปเต็ม ตัวไม้เลยนะครับผม โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นไม้ ชนิดนี้นะครับ จะมีลักษณะสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ hmr นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัตินะครับ ไม่ดูดน้ำนะครับ แล้วก็สามารถทนต่อความชื้นนะครับ แล้วไม้ชนิดนี้นะครับ จะดีอย่างหนึ่งคือ กันปลวกด้วยนะครับ เราลองมาดูครับว่ามันจะดูดน้ำหรือเปล่า เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าไม้ตัวนี้ไม่มีฟองอากาศเกิดขึ้นนะครับ คือไม่ดูดน้ำเข้าไปในตัวไม้เลยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ โดยการเอาไม้ตัวนี้ทั้ง2ชนิดนะครับ แช่ลงไปทั้ง2ตัว แล้วเรามาดูกันว่าทิ้งไว้1คืนนะครับ ว่า ไม้2ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนะครับ ขอบคุณครับผม